ราดหน้าอาม่าเส้นกรอบในตำนานนะคะ อยากกินราดหน้าที่ 1 โบราณ 2 มันจะไม่เหมือนใครเลยอ่ะคุณต้องมาที่นี่ น้ำเราอ่ะตุ๋นด้วยเห็ดหอม แล้วเราเคี่ยวจริงจัง เราใช้รสชาติดั้งเดิม
มีเส้นราดหน้า
12 แบบ 13 แบบมาเยอะนะ ส่วนใหญ่กินเส้นนี้ เส้นใหญ่กรอบโบราณ มันจะกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน แล้วก็เส้นใหญ่กรอบกะเพราหมู น้ำเต้าซี่ น้ำเต้าซี่เนี่ยรสชาติก็คล้ายๆกระเพาะปลา แต่จะเด่นกว่าและหอมกว่า เริ่มต้นที่ 70 บาท แต่ 70 บาทที่ร้านเราอ่ะ ถ้าเห็นสินค้าแล้วคุณจะบอกว่าเฮ้ยนี่ทานได้ 2 คนเลยนะ ดิฉันพัชราพันธ์บุตรดีนะคะ เป็นเจ้าของร้านราดหน้าอาม่าเส้นกรอบในตำนานนะคะ ร้านราดหน้าน่าจะประมาณ 5-6 ปีละทำธุรกิจส่วนตัวมาก่อน อยากหารายได้เสริม แรกๆเราก็เปิดซีฟู้ดเราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดี อยากขายแค่อย่างเดียวแล้วก็ชิ้นเดียว โดยที่มันไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะ เผอิญวันนั้นลูกอยากกินราดหน้า เดี๋ยวม้าจะทำให้หนูกิน ไปซื้อของแล้วมาทำสามีเห็นเขาบอกว่าเฮ้ยเมย์แกเอาสูตรมาจากไหน ก็สูตรตั้งแต่อากงอาม่าก็ทำมาเรื่อยๆ จนเรามา get idea ว่าเฮ้ยถ้าเราขายราดหน้าก็ดีนะ แต่ต้องเป็นราดหน้าที่ไม่ได้เหมือนใครอะ ถ้าคุณอยากกินราดหน้าคุณกินที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าคุณกินราดหน้าที่ 1 โบราณ 2 มันจะไม่เหมือนใครเลยอ่ะ คุณต้องมาที่นี่ พอมาลงตัวปุ๊บเราก็เปิดเลย เปิดว่าเป็นราดหน้าเลย เราก็ยุบซีฟู้ดทิ้งเลยนะ โดยจากปากต่อปากลูกค้า แนะนำกันไปเรื่อยๆ จนมาจนทุกวันเนี้ย
มีเส้นราดหน้ากี่แบบครับ
เยอะมากเลยนะ 12 แบบ 13 แบบมันเยอะนะ ส่วนใหญ่กินเส้นนี้ เส้นใหญ่กรอบโบราณ ลองมาก็เป็นนี่บะหมี่กรอบไข่ พอไข่จะออกเป็นหน้าตาแบบนี้ คุณจะเปรียบเทียบเองเลยว่าไม่เหมือนที่อื่น มันจะกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน
เมนู signature ของที่ร้าน
มีเส้นใหญ่กรอบโบราณหมู แล้วก็เส้นใหญ่กรอบกะเพราหมู จริงๆเลย2อย่างเนี้ยราดหน้า จุดเด่นคือน้ำเราอะตุ๋นด้วยเห็ดหอม เห็ดหอมเต้าเจี้ยว แล้วเราเคี่ยวจริงจัง 3-4 ชั่วโมง เพราะว่าเราตุ๋นพอตุ๋นแล้วมันจะหอม เราใช้รสชาติดั้งเดิม มันเป็นหมูนุ่มหมัก แล้วก็พอใส่กับน้ำราดหน้าเนี่ยมันจะกลมกล่อมมากเลย เป็นน้ำเต้าซี่ น้ำเต้าซี่เนี่ยจะเป็นเม็ดเต้าเจี้ยวดำ ส่วนใหญ่จะอยู่ในภัตตาคาร แต่เราดึงจากภัตตาคารเนี่ยออกไว้ข้างนอก โดยที่ในราคาจับได้ รสชาติก็คล้ายๆกระเพาะปลา แต่จะเด่นกว่าและหอมกว่า แต่ลูกค้าสามารถใส่เนื้อได้ทุกอย่างนะ แต่น้ำอันเดียวกัน เปลี่ยนจากเนื้อเป็นปลาหมึกเป็นจระเข้ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือก เริ่มต้นที่ 70 บาท แต่ 70 บาทที่ร้านเราอะถ้าเห็นสินค้าแล้วคุณจะบอกว่าเฮ้ยนี่ทานได้ 2 คนเลยนะ ทำไซส์นี้มา 5 ปี ทุกวันนี้ก็ราคานี้เลย จุดเด่นที่ร้านก็คือว่า 1 เราเสิร์ฟแยกน้ำแยกเส้น แล้วเราทำชามต่อชาม ทุกอย่างต้องพร้อมกันหมดเลย ลูกค้าถึงจะกลับมาได้อีกรอบหนึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าบอกว่าลูกค้าจะชอบโดยการทำราดหน้า โดยการทำเส้น แล้วก็โดยการวิธีการพูดคุยกับลูกค้าคือมิตรสัมพันธ์ แล้วก็ที่ร้านยิ้มแย้มตลอดเวลาและร้านสะอาด ขอฝากร้านด้วยนะคะ ร้านอาม่าราดหน้าเส้นกรอบในตำนานนะคะ อยู่ตรงข้ามวิกตอเรียการ์เด้นเพชรเกษม 102/2 แล้วก็ 102/3 เราอยู่ระหว่างกลางติดกับถนนใหญ่ เบอร์โทรนะคะ 0966539159 นะคะ เปิด 11 โมงปิด 3 ทุ่มค่ะ หยุดทุกวันอังคารนะคะ อยากทานราดหน้าที่แปลกแล้วค่อนข้างที่ว่าจะแตกต่าง เชิญมาที่ร้านอาม่าราดหน้าเส้นกรอบในตำนานนะคะ